ครับตอนนี้นะครับน้ำท่วมหมดแล้วนะครับ ที่บ้านครูชนินนะครับ นี่ทางเข้านะฮะ ไม่เคยท่วมเลยครับอันนี้ปี เคยเต็มที่ก็ปีห้าสี่นะฮะ อันนี้ถ้าขึ้นมาอีกหนึ่งศอกก็พอๆกับปีห้าสี่นะครับ นะฮะ นี่บ่อปลา น้ำก็ ท่วมหมดแล้วนะครับ ทางขาดละนะครับ ด้านหลังนะครับเป็นบ่อปลาญาติ อันนี้ก็คงใกล้ละนะฮะ ถ้าตกลงมาอีกสองลูกนะครับยังไงก็คิดว่าน่าจะ ท่วมหมดนะครับเตรียมยก ของขึ้น ขึ้นบ้านได้เลยนะฮะ ตอนนี้รถยนต์เข้าไม่ได้แล้วครับ มอเตอร์ไซค์ก็ยังยากเลยนะฮะ น่าจะต้องเดินลุยน้ำนะครับ นี่ฮะ น้ำน่าจะประมาณ เลยกระปอมฮะ เป็นห่วงห้องข้างล่างนะฮะที่ครูชนินเพิ่งทำใหม่ขึ้นมานะครับ น่าจะ ถ้าตกอีกแล้วก็น่าจะท่วมนะครับ